สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำแกงคั่วเนื้อเห็ดขอนนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันเลย เนื้อวัวครับเป็นเนื้อส่วนสันนอกนะครับ พริกแกงเผ็ดเป็นแกงกะทินะครับ หัวกะทิ พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ใบมะกรูด แล้วก็พระเอกของงานนี้อีกตัวก็คือเห็ดขอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วผมจะทำแกงคั่วเนื้อเห็ดขอนจากส่วนประกอบเหล่านี้ได้ยังไงนะครับ ก็มาเริ่มลงมือทำเลยนะครับ เริ่มด้วยใส่กะทิลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็เครื่องแกงนะครับ เอาไปผัดกับกะทิเลยนะครับเดี๋ยวผมจะผัดกับกะทิให้แห้งแล้วก็จะเติมนี้ทำไปสามรอบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้กะทิก็แห้งแล้วนะครับ ก็จะเติมอีกนะครับ ผัดกับเครื่องแกงต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้กะทิก็งวดไปอีกรอบนะครับ ก็จะเติมอีกนะครับ ครั้งที่สามนะครับ จะผัดต่อไปให้เขางวดอีกนะครับ ครับ ตอนนี้น้ำกะทิก็งวดไปอีกรอบนะครับ เครื่องแกงก็หอมสุกอยู่แล้วก็ตามด้วยเนื้อเลยครับผมจะผัดกับเนื้อให้เครื่องแกงเข้ากันได้ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันทีนะครับ ครับ ตอนนี้เครื่องแกงกับเนื้อก็ผัดเข้าดีก็จะตามด้วยน้ำกะทิส่วนที่เหลือนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับผมจะเริ่มใส่ใบมะกรูดไปเลยนะครับ เพราะว่าต้องการให้ใบมะกรูดไปสร้างกลิ่นหอมให้กับแกงเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วมาดูกันทีนะครับ ครับ ตอนนี้น้ำแกงเราก็เดือดดีแล้วครับ ก็จะมาปรุงรสก็ง่ายๆครับ แกงคั่วผมก็น้ำปลาอยู่นะครับ เพราะว่ารสชาติต้องต้องการแค่เค็มกับเผ็ดนะครับ ใส่แล้วต้องชิมด้วยนะครับอีกนิดนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ค่อยใส่นะ แล้วก็ชิมเอา เดี๋ยวใส่เค็มเกินแล้วแก้ยากนะครับ โอเคครับ ความเค็มก็ได้ ใน รสชาติก็ได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับ ก็ตามด้วยเห็ดขอนเลยนะครับ แกงตัวนี้ไม่ต้องเคี่ยวนานนะเพราะว่าเนื้อเราเนี่ยเป็นเนื้อส่วนสันนอกเขานุ่มอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น เดี๋ยวใส่เห็ดขอนลงไปพอเห็ดขอนสุกแล้วก็ เป็นอันจบเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูทีนะครับ ครับที่ลองชิมดูเห็ดเขาก็ สุกดีแล้วนะครับก็สุดท้ายนะฮะ พริกชี้ฟ้าแดงกับ พริกไทยอ่อนนะครับโอเคครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไป จัดจานแล้วชิมกันนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ แกงคั่วเนื้อ เห็ดขอนนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อย่างที่พี่แจ๊ดบอกคือต้องต้องสุภาพกับเขา
เราต้องเอาไว้ครบเลยครับทั้งเห็ดทั้งเนื้อนะครับ
ผมจะมีมุกเลยเวลาปุ๊บ
แล้วก็ต้องน้ำแกงด้วยนะครับเพื่อความ เผ็ดร้อนและอร่อยนะครับ
สักครู่นะครับผมขอบคุณมากสวัสดีพี่ โอ้โหญาติกันนะขอคุยแป๊บนึง มุกนี้เลยพี่แจ๊ด
อืม
นี่ญาติผมพี่นึกพี่นึกอ๋ออ๋อผมนึก ยังนึกไม่ออกเลยแกเป็นใครเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นกันเองหยอกกันไปเป็นกันเองจับไม้จับมืออย่าไปรังเกียจเขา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  เขาเล่นไปละสบายสบายต้องเขาเรียกว่า สายหยอกกันไปสายหยอกคุยไปสายหยอกมุกมีอะไรไป วันนี้พร้อมแล้วพี่ลุงครับผม
โอเคครับ เราเริ่มที่เนื้อก่อนนะครับเนื้อวัวก็ เป็นส่วนของสันนอกของเขาก็ นุ่มดีนะครับไม่จำเป็นต้องเคี่ยวนานนะครับ เคี่ยวได้เลยแล้วก็ตัวเห็ดก็ นุ่มๆนะครับจะบอกไงดีก็ คล้ายๆกับ เห็ดนางฟ้าแต่เขาจะละเอียดกว่าเพราะเขาเล็กกว่านะครับ ก็มีกลิ่นหอมของเห็ดเป็นกลิ่นธรรมชาติเขาก็หอมดีนะครับแล้วก็ ตัวเครื่องแกงน้ำแกงก็ก็เผ็ดกำลังดีไม่ได้เผ็ดแบบจี๊ดจ๊าดมากนะครับก็อร่อยเลยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจบคลิป แกงคั่วเนื้อเห็ดขอนไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนี่ยความเผ็ดเริ่มออกนะครับเหงื่อเริ่มจะซึม นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะได้จัดการที่เหลือต่อทั้งหมดก็เป็นมื้อเที่ยงพอดีในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ